ยังอยู่ที่เรื่องของการช่วยเหลือประชาชนครับ แต่ว่าเรื่องนี้เป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการ ซึ่งเป็นการช่วยเหลือผู้ประกอบการสินค้าหัตถกรรมไทยครับ ซึ่งสินค้าหัตถกรรมไทยเนี่ยก็เป็นหนึ่งในสินค้าที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ซึ่งก็มีการยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือในการจัดกิจกรรมส่งเสริม และก็เปิดช่องทางการตลาดครับ
สถาบันส่งเสริมศิลปะหัตถกรรมไทยองค์การมหาชนเขาจัดงานที่เรียกว่า SACIT Craft Fair ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะนำสินค้าหัตถกรรมร่วมสมัยฝีมือคนไทยเปิดจำหน่ายเน้นตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนเมืองยุคปัจจุบัน ภายใต้แนวคิดที่ว่า Layers of Life ค่ะ ผู้ที่ชื่นชอบงานแฮนด์เมดสามารถไปร่วมอุดหนุนได้นะคะ ตั้งแต่ช่วงนี้จนถึงวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมนี้ที่เดอะมอลล์บางแคค่ะ
โดยนายพรพลเอกอรรถพรรักษาการแทนผู้อำนวยการสถาบันส่งเสริมศิลปหัตถกรรมไทย ก็บอกว่าการจัดงานครั้งนี้เพื่อสร้างโอกาสสร้างรายได้และเพิ่มช่องทางการกระจายสินค้าหัตถกรรมไทย ให้เป็นที่รู้จักกว้างขวางมากยิ่งขึ้นครับโดยงานคราฟต์ที่มีกรรมวิธีในการผลิตที่หลากหลาย ก็สะท้อนกระบวนการความคิดสร้างสรรค์ เน้นคัดสรรผลงานหัตถกรรมที่แฝงไปด้วยเอกลักษณ์ สะท้อนความเป็นตัวตนของงานหัตถกรรมที่คงไว้ในความร่วมสมัย และก็สามารถตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ของคนเมืองในปัจจุบันได้ด้วยครับ